นะครับพี่น้อง FC ประเทศต่างประเทศนะคะวันนี้ก็มี ทำข้าวให้พี่น้องดูเลย มีไข่น้ำนะคะพี่น้องนี่ มันจะกินอะไรพี่น้องมีไข่น้ำแล้วก็มีใส่มะเขือเทศด้วยนะครับพี่น้องต้นหอมผักชีใส่กระเทียมเจียว ใส่ถั่วงอกด้วยนะครับพี่น้องมาซดน้ำมัน แล้วก็มีพี่น้องปลาทู เนี่ยทอดสองตัวกินไปแล้วตัวหนึ่งก็อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวใหญ่นะครับพี่น้องแต่ต้องใช้มือนะครับพี่น้องขอโทษขออภัยนะต้องใช้มือนะคะ ตัวใหญ่พี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้อง อร่อยพี่น้อง ถ้าใช้มืออร่อยนะพี่น้อง ไข่น้ำก่อนนะพี่น้อง นี่ ไข่น้ำอร่อยพี่น้อง สดน้ำใส่มะเขือเทศใส่ถั่วงอกด้วย เด้อพี่น้องทานน้ำกันเด้อ ปลาทูตัวใหญ่พี่น้องเนื้ออร่อย ใช้มือเลยนี่พี่น้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่พี่น้องเป็นข้าวหอมพี่น้องเนี่ยหนึบๆเลย ทูตัวใหญ่อร่อยนะพี่น้อง ทูทอดตัวใหญ่พี่น้อง ข้าวนี่ข้าวมันเป็นข้าวหอมข้าวไรซ์เบอร์รี่มันเหนียวหนึบๆพี่น้องมันข้าวเหนียวเลยนะ อร่อยพี่น้อง ทูทอด สดน้ำ ไข่น้ำ อร่อยพี่น้อง นี่ มันจะเหนียวหนึบๆนะพี่น้องอร่อยมาก มือจับได้เลยเรากินปลาทูต้องใช้มือนะครับพี่น้อง ไม่สุภาพขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บหลายพี่น้องนี่ ต้องใส่ก้างปลา อันนี้ทานข้าวกับมือนะพี่น้อง นี่ แต่ล้างมือสะอาดแล้วนะครับพี่น้องทานข้าวมือวันหนึ่ง อย่าดราม่านะพี่น้อง <laughs> โอ้ปลาทูไข่ตัวเบ้อเลยพี่น้อง ทูมันไข่ได้พี่น้องนี่โอ้ มันเอาไข่ตัวปลาทูที่เนี่ยใหญ่มากเลย อร่อยแล้วพี่น้องชอบกินไข่ปลาทูนี่ พี่น้อง ปลาทู ไข่ปลาทู ไข่เบ้อเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย อร่อยอร่อยนะคะพี่น้อง ก้างเยอะนะพี่น้องปลาทูเนี่ย ติดคอ ไข่น้ำใส่ถั่วงอกอร่อยพี่น้องใส่ต้นหอมผักชีโรยแล้วก็กระเทียมเจียวนะคะพี่น้อง ทุบ รากผักชีใส่รสดีนิดเดียวพี่น้องใส่น้ำตาลนิดนึงแค่นั้นนะ ดูสิ นี่ อย่างนี้นะพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้อง มันเป็นข้าวหอมมันจะหนึบๆอร่อยจับอย่างนี้ได้เลย พอเรากินข้าวอะไรพวกนี้ไป เจอเม็ดข้าวมันจะแตกกริบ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 นะพี่น้องมันอร่อย เม็ดข้าวมันแตกกรุบกริบกรุบกริบ มันเหมือนเมล็ดอะไรสักอย่างแต่มันอร่อยมากนะพี่น้องพี่น้องลองกินดูนะ มันจะแพ็คไว้เป็นกิโลกิโลนะพี่น้อง แบบ ปลา สองมือเลยพี่น้องเอ้ย กลางป่า เช็ดมือเลยพี่น้อง ยอดเลย เต็มที่เลยวันนี้เล่นมือพี่น้อง ซดน้ำแกงก่อน ข้าวติดคอ อร่อยมากพี่น้อง กินเกือบไม่หมดพี่น้องเอ้ย ตักข้าวมาเยอะไปเช็ดสะอาดก่อนครับพี่น้อง ล้างมือเอาละพี่น้องไปแป๊บหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง FC ก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนแล้วนะคะพี่น้องฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะพี่น้องจะมีกำลังใจทำ EP หน้าต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อค่ะขอบคุณนะคะที่ คอยติดตามกดให้กำลังใจขอบคุณมากๆเด้อพี่น้องทุกๆคนเด้อถ้าใครมาก็จะตามถึงบ้านเหมือนกันนะครับพี่น้องเอ้ยก็ขอให้พี่น้องเดินทางไปไหนขอปลอดภัยอันตรายทั้งปวงทำมาค้าขายขอเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะครับพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ นานเดี๋ยวคลิปยาวไปนะคะพี่น้อง บ๊ายบายไปก่อนละค่ะ